สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มีข่าวดีนะคะ ข่าวด่วนมาแจ้งอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ ค่ะทางคณะรัฐมนตรีนะคะ ไฟเขียวจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคนนะคะ คนละ 3,000 บาทนะคะรองโฆษกรัฐบาลเผยคณะรัฐมนตรีอนุมัติในหลักการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะ เด็กผู้สูงอายุผู้พิการจำนวน 13 ล้านคนคนละ 3,000 บาทนะคะ ในที่สุดนะคะ คณะรัฐมนตรีก็มีมตินะคะในการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางนะคะที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาจากมาตราอื่นๆ ทั้งเราไม่ทิ้งกันเยียวยาเกษตรกรนะคะ วันที่ 26 พฤษภาคมนะคะ นางสาวรัชดาธนาดิเรกนะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการตามคณะกรรมการกลั่นกรองและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.นะคะ เสนอให้จ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจำนวน 13 ล้านคนนะคะใน 3 กลุ่มก็ได้แก่เด็กแรกเกิดถึง 6 ปีที่มีฐานะยากจนนะคะมีอยู่จำนวน 1.4 ล้านคน 2 ผู้สูงอายุจำนวน 9.66 ล้านคน และ 3 ผู้พิการจำนวน 2 ล้านคนนะคะรวมทั้งสิ้นนะคะอยู่ที่ 13 ล้านคน โดยการจ่ายเงินนะคะเยียวยากลุ่มเปราะบางจะให้จ่ายรายละ 1,000 บาทต่อเดือน เพิ่มจากเงินอุดหนุนเดิมที่จ่ายอยู่แล้วในระยะเวลา การจ่าย 3 เดือน เดือนพฤษภาถึงเดือนกรกฎาจะเริ่มจ่ายเดือนมิถุนาดังนั้นจะทบเดือนพฤษภาด้วยในการเริ่มจ่ายเดือนมิถุนาซึ่งจะได้รับ 2,000 บาท และเดือนกรกฎาอีก 1,000 บาท โดยในวงเงินรวมประมาณ 3.9 หมื่นล้านบาทจากพรก.เงินกู้ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข่าวที่เพิ่ง อนุมัตินะคะ ทางคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้อนุมัติโครงการเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ เด็กนะคะ ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่พิการนะคะ คือท่านจะได้รับเงินนะคะ เพิ่มเติมจากเงินที่ท่านได้รับเบี้ยช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ แต่ละเดือนทั้งนี้นะคะก็ให้ท่านรอที่จะรับเงินนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ในส่วนของ ระเบียบการนะคะในการรับเงินยังไงนะคะ ทางกระทรวงการคลังจะแจ้งมาให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มารอลุ้นอีกทีนะคะว่า เราจะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่กันแน่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่อยู่ในกลุ่ม 3 กลุ่มนี้นะคะค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวกันค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะต้าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้นะคะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ